องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ได้ส่งเสริมการจัดทำหลักสูตรอุตสาหกรรมอาชีพ ในโครงการพัฒนาหลักสูตร การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เชื่อมโยงอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ธนาคารหน่วยกิตหรือ credit bank CLC โดยโรงเรียนสีชมพูศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคชุมแพและวิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่นำโดยดร.บุญจันทร์มูลกัน ผู้อำนวยการโรงเรียนสีชมพูศึกษา นายบรรลือศักดิ์มานาดี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคชุมแพและดร.บรรจงพลขัน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ได้ทำข้อตกลงความร่วมมือในการบริหารหลักสูตรวิชาชีพ ด้วยวิธีการสะสมหน่วยกิตการเรียนรู้ หรือ credit bank เพื่อมุ่งสู่ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสีชมพูศึกษาสามารถเลือกเรียนได้หลากหลายสาขา หลังเรียนจบ ผู้เรียนสามารถนำหน่วยการเรียนรู้ไปเทียบโอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือระดับปริญญาตรีต่อไปได้ หรือผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพได้ การจัดการเรียนการสอนจัดในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์วันละ 6 ชั่วโมง เริ่มเรียนตั้งแต่ภาคเรียนที่ 2 เป็นต้นไป รวมเวลาเรียนไม่น้อยกว่า 75 ชั่วโมง สร้างความสะดวกสบายในการจัดการเรียนการสอน มีเวลาในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพอย่างเต็มศักยภาพ โดยมีเป้าหมายปลายทาง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพในอนาคตอย่างเต็มกำลังความสามารถ ขอแสดงความชื่นชมในวิสัยทัศน์ของผู้บริหารทั้ง 3 สถาบัน และขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคน ให้ก้าวหน้าไปสู่การประกอบอาชีพที่ทันสมัย และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของชาติสืบไป
โรงเรียนมีหน้าที่ในการสร้างโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้ ในสถานการณ์จริงให้ได้มากที่สุด เพื่อเพิ่มพูนความรู้และมวลประสบการณ์ได้มีโอกาสได้เข้าถึง รูปแบบการจัดการเรียนรู้ แบบ CLC ก็คือการเรียนรู้ที่นักเรียนสามารถเชื่อมโยงการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับ การศึกษาขั้นพื้นฐานไปสู่ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา เป็นรูปแบบหนึ่งที่มีสาระสำคัญ ในเรื่องของการลดภาระ ค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง ลดระยะเวลาในการเรียนหนังสือของนักเรียน และนักเรียนสามารถเข้าถึง ในเรื่องของการมีอาชีพทำได้เร็วขึ้น
ขั้นตอนในการดำเนินโครงการพัฒนาหลักสูตร การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเชื่อมโยงอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ธนาคารหน่วยกิตหรือ credit bank CLC ดังนี้ขั้นที่ 1 ขั้นวางแผน 1. ประชุมผู้เกี่ยวข้อง ครู นักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อทำความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอน 2. ประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งที่ 1 เพื่อกำหนดการเรียนการสอนของคณะครู 3 กลุ่มสาระดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ และกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา เพื่อจัดทำหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อการสอน และกำหนดตารางเรียนในการจัดการเรียนการสอน 3. ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อกำหนดการเรียนการสอนของครู 5 กลุ่มสาระ ดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ขั้นที่ 2 ขั้นการจัดการเรียนการสอน 1. การจัดการเรียนการสอนครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 จะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ หรือ block course 2. นำนักเรียนศึกษาดูงานที่วิทยาลัยเทคนิคชุมแพเพื่อค้นหาความถนัดของตนเองในแต่ละสาขา ขั้นที่ 3 ขั้นดำเนินการ 1. ประชุมวางแผนระหว่างโรงเรียนสีชมพูศึกษา และวิทยาลัยเทคนิคชุมแพเกี่ยวกับสาขาการเรียนการสอน 2. นักเรียนเลือกลงทะเบียนเรียนตามสาขาที่นักเรียนถนัด 3. ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามปฏิทิน ระยะในการจัดการเรียนการสอน เริ่มเรียนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ระยะเวลาในการจัดการเรียนการสอนไม่น้อยกว่า 75 ชั่วโมง 4. ประเมินผล นักเรียนนำเสนอผลงานทั้งในวิทยาลัยเทคนิคชุมแพและโรงเรียนสีชมพูศึกษา ขั้นที่ 4 ขั้นสรุปผลการดำเนินงานจำนวนของผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษาในแต่ละสาขาวิชาที่เรียนและได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะ ปวพ. ขั้นที่ 5 ขั้นถอดบทเรียน จัดแสดงนิทรรศการผลงานนักเรียนนำเสนอผลงานนักเรียน วิเคราะห์ผลงานซักถามวิพากษ์เพื่อต่อยอดผลงานในครั้งต่อไป ขั้นที่ 6 ขั้นเทียบโอนผลการเรียน 1. ยื่นคำร้องขอเทียบโอน 2. สรุปรายวิชาที่เทียบโอนนำเอกสารขอเทียบโอนใบแสดงผลการเรียนวพ.1 และประกาศนียบัตรวิชาชีพเพื่อทำการเทียบโอน
เป็นตัวทั้งหมดที่เด็กนำไปเทียบโอนนะครับ ก็จะมีรายชื่อครูผู้สอนมีหัวหน้าแผนกวิชายืนยัน มีหัวหน้างานวัดผลก็คือผมครับมีรองวิชาการแล้วก็ผู้อำนวยการ
อืม
ตัวนี้คือเด็กจะเอาไปทำการเทียบโอนได้ทั่วประเทศ
ตัวรายวิชาที่วิทยาลัยทำกับโรงเรียนอะที่มันเข้ากันได้แล้วใช่ไหมหลักสูตร
ใช่ครับคำอธิบายรายวิชาจะต้องคำอธิบายวิชาต้องอ่านแล้วเข้ากัน 75% 2 หน่วยกิตต้องเท่ากัน
สถานศึกษา นักเรียน นักศึกษาที่สนใจสามารถศึกษาผ่านเว็บไซต์ธนาคารหน่วยกิตจังหวัดขอนแก่น หรือติดต่อประสานงานได้ที่ท่านดร.ณัตยา ล่าทูลธีรกุล ศึกษานิเทศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น หมายเลขโทรศัพท์ 093-329-4383 หรือท่านคุณครูบุษราวัลย์ชูภักดี หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนสีชมพูศึกษา หมายเลขโทรศัพท์ 0808965805 มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้คู่เทคโนโลยี สร้างศักดิ์ศรีท้องถิ่นไทย ก้าวไกลสู่อาเซียน